ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ ยังใช้เวลาน้อยกว่าพี่ นะ แต่ว่าก็เป็นนึ่งนะ ตอนแรกคิดว่าเป็นไก่ย่าง กำลังตระเตรียมอยู่นะคะคุณระบบ AI คลิปคุณตาศักดิ์ก็อยู่ในห้องด้วยเนาะนะฮะ คุณตาสันก็3 อาทิตย์ หนูสบายดีค่ะพี่นะฮะ ยังคงพบเจอพี่น้องตามปกติค่ะยังไม่ได้หายไปไหนอ๋อดีค่ะพี่สุมิตราสวัสดีจ้าน้องบัวลำนะฮะ น้องพินสายพินก็ทักทายกับได้ใส่เสียงเพลงนะคะ ก็ใช้เสียง original ของตัวเองนี่แหละนะคะ เสียงสดเนาะไว้แต่พอมีเพื่อนๆมาก็ พอนั่นหน่อยได้อ่านคอมเมนต์เพื่อนนะฮะ อาจจะมานั่งเฉยๆก็ ยังอยู่ที่เดิมคืออยู่ในช่วงของการไลฟ์สดยืนยันตัวตนค่ะนะฮะ น้องยุพินบอกว่าเปิดมาเจอเสร็จ ฝนก็ตกลงมาพอดี จะเป็นรถต้นดินคลองสิงห์นะคะสวัสดีนะคะน้องนิรินทักทายกับน้องยุพินคลองสิงห์นะฮะ จ้านะคะพี่หมิงบางทีนะถ้าครึ่งชั่วโมงนี่แทบจะไม่ทันเลยนะ แทบจะไม่ทันเลยเนาะเพื่อนๆอาจจะเข้าไปเยอะนะฮะอาจจะ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะคุณพรนิพา คุณพรนิพาก็สวัสดีค่ะคุณยุพินนะพี่ น้องบัวลำเนาะนะฮะพี่ก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยจ้าน้องบัวลำนะฮะ ยังดีกับน้องพินสายพินด้วยนะฮะ ไม่นาน ดีใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะคุณตาเนาะแวะมาแวะ ขออภัย ขออภัย จ้ารักนะเธอ หวานแต่เช้าเลยพี่เหมียวนี่ <laughs> จ้าไม่เป็นไรจ้ะพี่เหมียวนะไม่เป็นตื่นสายหน่อยเพราะว่าตอนกลางคืนก็เนาะนอนค่อนข้างจะดึกหน่อย พี่เหมียวบอกกินแกงรวมเห็ดใส่ใบยะนางนะน้องจันบอก น่าทานจังเลยนะ บางทีเนาะก็เรียกเห็ด3 อย่างแกงใส่ใบยะนาง นะ ถึงแม้ว่าเนาะจะ มีช่วงเวลาไลฟ์น้อยลงเนาะ ก็ค่ะ การเชื่อมต่อช้า หรือว่า ส่งกำลังใจส่งสูตรอาหารมาให้ด้วย <laughs> อาหารวันนี้หมกไก่ น้องจันก็ฝนตกเหมือนกันนะฮะยังไม่ได้นอนเลยอากาศฝนตกนะฮะ ตัวลำนะฮะ เตรียมตัวไปเปิดบ้านแล้วเนาะใกล้ได้เวลาแล้วนะคะค่ะนะคะขอให้โชคดีนะคะเช่นกันนะคะ บางครั้งก็ hello <laughs> hello บางที hello how you ช่วงของการ ยืนยันตัวตนอยู่ อีก2 วันก็พี่เหมียวก็บอกคอมเมนต์ได้น้อยนะช่วงนี้ ค่ะน้องจันนะฮะน้องจันก็พี่สุมิตากินข้าวเนาะ <laughs> ก็แบบ ไม่รู้จะคุยอะไรอีกนะคะน้องพินบอกว่าเป็นกำลังใจให้ค่ะนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องพินเนาะ ทานข้าวกับอะไรเนาะพี่เหมียวนะบอกว่ากำลังกินข้าวเนาะน้องจันได้ยินน้องจันบัวลำก็มาเพิ่มพลังบวกค่ะ ยินดีรับพลังบวกนะคะจากน้องบัวลำ เลยนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ ที่มาจากแดนไกลหน่อยก็คงจะเป็นน้องบัวนี่แหละนะคะจากสวีเหมียวทักษพรบอกว่า นะพี่เหมียวมาแล้วนะคะ น้องยุพินนะน้องยุพินก็สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะนะคะ ขอบคุณน้องจันจันก็เดินทางมาให้กับสวัสดีค่ะน้องจันจันทักทายกับน้องจัน นะ คุณยายสมศรีน้องพรรษานะคะ น้องพรนิพานะคะพรนิพาก็ ส่งรูปหัวใจมาเนาะอันนี้สัญลักษณ์ทุกคนรอบห้องเลยนะคะนะคะ คุณพยอมนะ คุณบัวลำนะคะสวัสดีค่ะมาเก็บโต๊ะด้วย <laughs> จ้าห้องเต้ห้องเต้คนขยันนะมาล้างถ้วยมาเก็บโต๊ะ <laughs> ไม่นาน ดีใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะคุณตาเนาะแวะมาแวะอ๋อนึ่งเอา นึ่งเอาจ้าอ๋อคำว่าหมกออกไปนึ่งนะ ใช่ใช่ก็ลักษณะอาจจะเป็นคล้ายๆกับเดือนละตา <laughs> จะถึง3 เดือนแล้วค่ะอีก 3-4 วันนี่แหละ <laughs> น้องจัน นะ บางครั้งเราก็เอ๊ะจะทำคลิปอะไรดีเนาะนะคะเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้ก็ หันไปหันมาฝนก็จะตกด้วยนะ ก็ไม่ได้ออกไปไหนเนาะ อากาศจะร้อนๆนะสังเกตดูถ้าฝนจะตกเนี่ย โอ้ไม่ได้อ่านเนาะน้องจันบอกว่าน้องกินมะเม่าพร้อมฮ่าฮ่าอ๋อหมักเม่าหมักเม่าลูกน้อยๆดำๆใช่ไหม stream สุมิตาลงวันละ4คลิปนะคะ วันหนึ่ง4คลิปนะก็จะลงนะคะเนี่ยแหละประมาณช่วงกลางวันค่ะ การเชื่อมต่อช้า หรือว่า นะคะน้องนิริน นะ น้องนิรินก็สวัสดีจ้านะทักทายกับคุณพยอมนะฮะบอกว่าสวัสดีจ้า น้องสัสิธรด้วยเนาะวันนี้คุณสัสิธรก็มาให้กำลังใจนะคะ คุณสัสิธรคุณพยอม น้องจานพูดคุยกันนะคะ น้องยุพินนะ ค่ะน้องพินนะคะน้องพินก็สวัสดีจ้าทักทายกับน้องบัวนะคะน้องบัวโพธิรัตน์นะคะ น้องฮ่องเต้บอกว่าสวัสดีครับผมพินสายพินนะ ทักทายสวัสดีนะ น้องยุพินบอกฝนตกไหมคะพี่ <laughs> ฝนตกเมื่อวานตกนิดหน่อยจ้ะตกแล้วน้องพินสายพินด้วยนะคะ น้องพินนะคะก็สวัสดีค่ะคุณตาศักดิ์นะ ทักทายกับคุณตาศักดิ์นาซายนะคะ ค่ะน้องบัวลากำลังใจกับสุมิตาเนาะนะคะ ตื่นนอนแล้วเหรอจ๊ะ <laughs> น้องจันจันนะตื่นเช้านะตื่นแต่เช้าเนาะ นะ ทานข้าวกับอะไรเนาะพี่เหมียวนะบอกว่ากำลังกินข้าวเนาะน้องจันได้ยินน้องจันมันค่อนข้างจะนานนะถ้าอยากจะให้เนาะให้น้ำนะน้ำปรุงเขาเข้าไปใน เนื้อสัตว์สุมิตาก็อยู่ว่างๆเนาะก็ทำไป <laughs> ทำไปนะก็มีเพื่อนๆมาให้กำลังใจอย่างนี้แหละค่ะนะเพื่อนๆให้กำลังใจส่งพวกต้มจืดพวกแกงพวกนี้นะ ถ้าไปย่างนี่ก็ย่างปลาย่างหมูนะ น้องยุพินบอกทักษพรนะฮะ จ้านะน้องยุพินนะฮะน้องยุพินคลองศิลป์นะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะคุณยายสมศรี พี่เหมียวเนาะพี่เหมียวนี่ก็นะเป็น creator ผ่านครบหมดเลยนะคะ ทั้งเนาะ <laughs> ก็แบบ ไม่รู้จะคุยอะไรอีกนะคะน้องพินบอกว่าเป็นกำลังใจให้ค่ะนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องพิน ยุพินคลองศิลป์นะคะบอกสวัสดีค่ะ สวัสดีน้องยุพินคลองศิลป์นะคะ น้องยุพินก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะวันนี้ให้เกียรติมานะให้เกียรติมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะวันนี้ให้เกียรติมานะให้เกียรติมาในห้องไลฟ์สดเลยนะคะคุณ ศศิธรนะคะ ขอบพระคุณนะคะขอบคุณ AI นะคะที่เปิดโอกาสให้ สุนิตาเนาะได้มานั่งพูดคุยอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เลยได้ทักทายกันกับน้องพินสายพินด้วยนะคะ นะ